เวลาเรานึกถึงเสือดาวนะคะ ภาพแรกที่ขึ้นมาก็จะเป็นเอ่อนักล่าที่ดูสง่างามใช่ไหมคะ แบบว่าดูลึกลับอยู่ตัวเดียว
ใช่เลยครับ ภาพจำส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่ว่าเบื้องหลังภาพนั้นนะคะมีเรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก คือเสือดาวเนี่ย คือเขาเป็นแมวใหญ่ที่กระจายพันธุ์ได้กว้างที่สุดในโลกเลย
ครับผม
จากทะเลทรายร้อนๆ ไปจนถึงยอดเขาหิมะ มันทำได้ยังไง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าอะไรคือสูตรลับที่ทำให้เสือดาวเป็นสุดยอดนักเอาตัวรอดตัวจริง
คำว่าสุดยอดนักเอาตัวรอดนี่เหมาะกับมันมากจริง ๆ ครับ ความสำเร็จนี้เอ่อมันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ แต่มันเป็นผลจากการวิวัฒนาการที่ยาวนานมากครับกว่า สิบเอ็ด ล้านปี
โห สิบเอ็ด ล้านปี
ใช่ครับ ซึ่งมันขัดเกลาให้พวกมันมีสิ่งที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นทางพฤติกรรมสูงมากๆ พูดง่ายๆก็คือ มันปรับตัวเก่งมากทำให้เราเจอเสือดาวได้ในที่ที่ต่างกันสุดขั้วเลย ตั้งแต่ทะเลทรายในแอฟริกา ป่าฝนในเอเชีย หรือแม้แต่บนเทือกเขาหิมาลัยที่สูงกว่า ห้าพันสองร้อย เมตร
แค่ตัวเลขก็รู้สึกถึงความเก๋าแล้วนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเครื่องมือที่ธรรมชาติให้พวกมันมากันเลยดีกว่า เรื่องแรกที่น่าทึ่งมากจากข้อมูลที่เราได้มาคือเรื่องดวงตาของมันนี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่สีที่สวยนะ มีตั้งแต่เขียว ฟ้าไปจนถึงเหลืองอำพัน แล้วก็มีเกล็ดเล็ก ๆ ที่น่ารักดีคือ ลูกเสือดาวทุกตัวจะเกิดมาพร้อมดวงตาสีฟ้าแป๋วแหววเลย ก่อนจะค่อยๆ เปลี่ยนสีไปตอนโต
ครับ แล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงตาคู่นั้นคือ คือเทคโนโลยีชีวภาพชั้นสูงเลยนะ ที่เราเห็นว่าตาของมันเรืองแสงในความมืดได้ เป็นเพราะชั้นเนื้อเยื่อพิเศษที่อยู่หลังเรตินาชื่อว่า tapetum lucidum
Tapetum lucidum
ใช่ครับ มันทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนแสง ให้แสงที่ส่องเข้ามาเนี่ยกลับไปกระทบเซลล์รับภาพอีกรอบนึง ผลลัพธ์ก็คือมันมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่ามนุษย์เราถึง เจ็ด เท่าเลยทีเดียว
เจ็บเท่าเลยเหรอคะ แสดงว่าโลกตอนกลางคืนในมุมมองของมัน คงไม่ได้มืดสนิทเหมือนที่เราเห็น
ไม่มืดเลยครับ อาจจะสว่างเหมือนเราใส่แว่น Night Vision เลย
แล้วเรื่องรูม่านตาล่ะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ ปกติเราจะนึกถึงตาแมวที่เป็นขีดขีดแนวตั้ง แต่เสือดาวกลับมีรูม่านตาทรงกลมเหมือนคนเราเลย
มีเหตุผลครับ และเป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ถกกันมานานเลย ตามทฤษฎีแล้วรูม่านตาแบบขีดเนี่ย จะเหมาะกับสัตว์นักซุ่มโจมตีที่ตัวเตี้ยๆ อยู่ใกล้พื้นดิน
อ๋อ
ครับ เพราะมันช่วยในการโฟกัสและกะระยะได้แม่นยำสุดๆ ส่วนรูม่านตาทรงกลมมักจะพบในสัตว์ที่ตัวสูงกว่า และก็เป็นพวกนักวิ่งไล่ล่า
นั่นสิคะ มันดูขัดขัดๆกันอยู่นะ เพราะเสือดาวก็เป็นนักซุ่มโจมตี
ใช่ครับ คำตอบน่าจะอยู่ที่ สอง ปัจจัย อย่างแรกคือความสูงของลำตัวครับ เสือดาวสูงเกินเกณฑ์ สี่สิบสอง เซนติเมตร ที่มักจะใช้แบ่งสัตว์ สอง กลุ่มนี้ แล้วก็ สอง คือสไตล์การล่าของมัน แม้จะซุ่มแต่ก็ไม่ใช่การซุ่มนิ่ง ๆ คือมันมีการย่องเข้าไปหา แล้วพุ่งจู่โจมในระยะสั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ รูม่านตาทรงกลมสามารถขยายได้กว้างมาก มันเหมือนการเปิดหน้าต่างรับแสงให้ได้มากที่สุดในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นเวลาหากินหลักของมัน
แต่การมีดวงตาที่เทพตอนกลางคืนแบบนี้ ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนสินะคะ ในข้อมูลบอกว่ามันทำให้การล่าตอนกลางวันกลายเป็นจุดอ่อนไปเลย
ถูกต้องครับ
มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เซเรนเกตีเขาบันทึกการล่าตอนกลางวันของเสือดาวไว้ หกสิบสี่ ครั้ง เชื่อไหมคะว่าสำเร็จแค่ สาม ครั้งเท่านั้นเอง
อัตราความสำเร็จต่ำมาก
ใช่ค่ะ นี่คงเป็นเหตุผลที่เรามักจะเห็นภาพเสือดาวนอนชิลๆอยู่บนต้นไม้ในตอนกลางวัน
ใช่เลยครับ และนั่นก็เชื่อมโยงกับสรีรวิทยาด้านอื่นของมันได้อย่างลงตัวเลยนะ การที่มันต้องใช้ชีวิตบนต้นไม้ทำให้ร่างกายของมันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นสุดยอดนักปีนเขาโดยเฉพาะ มันมีกล้ามเนื้อหัวไหล่และขาหน้าที่ทรงพลังมาก
แล้วก็มีส่วนที่พิเศษคือกระดูกไหปลาร้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กระดูกไหปลาราของมันจะไม่ได้เชื่อมติดกับกระดูกชิ้นอื่น แต่ยึดไว้ด้วยกล้ามเนื้อทำให้มันยืดหยุ่นสูงมาก โอบรอบลำต้นไม้ใหญ่ ๆ หรือล็อกเหยื่อได้แน่นขึ้น
เหมือนกับว่าไหล่ของมันไม่ได้ถูกล็อกตายตัวเลยขยับได้อย่างอิสระมากกว่าเรา แล้วหางยาวๆของมันล่ะคะ
หางนี่มีประโยชน์มหาศาลเลยครับ ทำหน้าที่เหมือนไม้ถ่อรักษาสมดุลหรือ counterbalance
อ๋อ
ลองนึกภาพนักกายกรรมที่เดินบนเส้นลวดสิครับ เวลาที่มันเดินบนกิ่งไม้แคบๆ หรือเลี้ยวหักศอกตอนวิ่งไล่เหยื่อ หางนี่แหละครับ ที่เป็นตัวช่วยรักษาสมดุล
กลยุทธ์การล่าของมันนี่คือศาสตร์และศิลป์เลยนะคะ อาวุธหลักไม่ใช่ความเร็วสูงแบบเสือชีต้า แต่คือความอดทนและความเงียบ มันจะใช้ท่าที่เรียกว่าเดินย่องต่ำ ค่อยๆ คืบคลานเข้าไป จนเหลือระยะแค่ สามถึงสิบ เมตร ก่อนจะระเบิดพลังพุ่งเข้าใส่
ครับ วิธีปลิดชีพก็เฉียบขาดมาก ถ้าเป็นเหยื่อใหญ่ก็จะกัดเข้าที่คอหอย ถ้าเล็กหน่อยก็จะกัดท้ายทอยหรือกะโหลก จบเกมในครั้งเดียว
และพอจบเกมก็มาถึงพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของมันเลย
ใช่ครับ นั่นก็คือการนำซากเหยื่อขึ้นไปเก็บไว้บนต้นไม้ หรือที่เรียกว่า caching
ทำไมต้องลำบากขนาดนั้นคะ
เพราะบนพื้นดินเต็มไปด้วยคู่แข่งที่ตัวใหญ่กว่าครับ อย่างสิงโตหรือฝูงไฮยีน่า การทิ้งเหยื่อไว้บนพื้นก็เหมือนการสั่นกระดิ่ง เรียกให้พวกนั้นมากินฟรีๆเลย
พูดง่ายๆก็คือซ่อนของกินไว้ในตู้กับข้าวส่วนตัวที่อยู่สูงๆสินะคะ ในทางวิทยาศาสตร์เรียกพฤติกรรมการขโมยอาหารแบบนี้ว่า kleptoparasitism
ภาวะปรสิตจากการถูกขโมยอาหาร
ชอบคำนี้จังเลยค่ะ ฟังดูมีระดับกว่าคำว่าขโมยเยอะเลย
ครับผม แต่การลากเหยื่อขึ้นต้นไม้นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ จากการศึกษาใน Sabi Sands Game Research พบว่าเสือดาวสามารถลากเหยื่อที่หนักได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวมันเอง ขึ้นไปบนต้นไม้สูง
ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเลยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ ซึ่งพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งของการล่าที่สำเร็จเลยนะ มันเป็นกลยุทธ์การประหยัดพลังงานที่ฉลาดมาก
แล้วเมนูอาหารของเสือดาวนี่มีอะไรบ้างคะ คือเหมือนคำถามที่น่าจะตอบง่ายกว่าคือมันไม่กินอะไรบ้างมากกว่า
ก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> เพราะในข้อมูลบอกว่ารายการอาหารของมันมีมากกว่า เก้าสิบ ชนิด ตั้งแต่แมลงอย่างด้วงมูลสัตว์ ไปจนถึงลูกยีราฟ หรือที่พีคสุดๆ คือกวางอีแลนที่หนักเกือบพันกิโล
เรื่องกวางอีแลนนี้น่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ
เดี๋ยวนะคะ ล่ากวางที่หนักเกือบพันกิโลเนี่ยนะ มันทำได้ยังไงคะ ตัวเล็กกว่าต้องเหือ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะเรียกตัวที่ป่วยหรือบาดเจ็บครับ แต่ก็มีบันทึกว่ามันล่าตัวที่โตเต็มวัยได้เช่นกัน โดยอาศัยเทคนิคและการจู่โจมที่แม่นยำมากๆ
สุดยอดจริง ๆ
แต่โดยทั่วไปอาหารโปรดของมันก็จะแตกต่างกันไปตามพื้นที่ อย่างในแอฟริกาใต้จะชอบกิน rock hyrax ในป่าดิบชื้นก็จะเชี่ยวชาญการล่าลิงเป็นพิเศษ
ความไม่เลือกกินนี่แหละค่ะ คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญสู่การเป็นสุดยอดนักเอาตัวรอด
ถูกต้องครับ และที่ลึกไปกว่านั้นคือ เสือดาวยังล่าสัตว์นักล่าชนิดอื่นที่เล็กกว่ามันด้วย
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เช่น เสือชีต้า คาราเข้า หรือหมาจิ้งจอก การล่าแบบนี้ไม่ได้ทำเพื่อเป็นอาหารอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการกำจัดคู่แข่งในพื้นที่ไปในตัวด้วย
เป็นการคมอำนาจในเขตของตัวเอง
ใช่ครับ ส่วนประเด็นเรื่องการล่าปศุสัตว์ โดยปกติแล้วเสือดาวจะพยายามเลี่ยงมนุษย์ให้มากที่สุด แต่เมื่ออาหารในป่าขาดแคลนจริง ๆ ก็อาจจะมีบางตัวที่ปรับตัวมาล่าปศุสัตว์บ้าง แต่จากงานวิจัยส่วนใหญ่ก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆครับ
โอเคค่ะ จากเรื่องกินมาถึงเรื่องการสื่อสารกันบ้าง แม้จะชอบอยู่สันโดษ แต่เสือดาวก็มีวิธีสื่อสารที่ซับซ้อนนะคะ โดยเฉพาะเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ที่เรียกว่า sawing call หรือเสียงเลื่อยไม้
ครับ เสียงจะแหบๆ ทุ้มๆ ดังครึกๆ คล้ายคนกำลังเลื่อยไม้จริง ๆ เลย
แต่มีคำถามหนึ่งที่สงสัยมาตลอดเลย คือทำไมแมวใหญ่อย่างเสือดาวถึงคำรามได้ แต่กลับส่งเสียงเพอหรือเสียงครางในลำคอแบบฟินๆ เหมือนแมวบ้านไม่ได้เหรอคะ
คำตอบอยู่ที่กายวิภาคเลยครับ มันเกี่ยวกับกระดูกชิ้นเล็ก ๆ ในลำคอที่ชื่อว่า กระดูกไฮออย
กระดูกไฮออย
ครับ ลองเปรียบเทียบง่าย ๆ แบบนี้ ในแมวบ้านหรือเสือชีต้า กระดูกชิ้นนี้จะแข็งและเชื่อมต่อกันสมบูรณ์ เหมือนสายกีตาร์ที่ขึงไว้ตึงๆ ทำให้มันสั่นได้ถี่และต่อเนื่อง เกิดเป็นเสียงเพอ
อ๋อ
แต่ในแมวใหญ่สกุลแพนทาร่าอย่างเสือดาว สิงโต หรือเสือโคร่ง กระดูกชิ้นนี้จะมีเอ็นที่ยืดหยุ่นเข้ามาแทนที่ มันเลยเหมือนสายกีตาร์ที่หย่อนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอหย่อนก็เลยให้เสียงทุ้มต่ำกังวานแบบเสียงคำรามได้ดี แต่จะให้สั่นทีๆเพื่อสร้างเสียงสูงๆใสๆแบบเสียงเพอไม่ได้
ถูกต้องครับ
เป็นการแลกเปลี่ยนที่น่าสนใจนะคะ ได้ความสามารถในการคำรามที่น่าเกรงขามมา แต่ก็ต้องเสียความสามารถในการทำเสียงน่ารักๆแบบแมวบ้านไป แต่พวกมันก็มีเสียงที่เป็นมิตรเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ เรียกว่า chuffing หรือ prusting เป็นเสียงพ่นลมเบาๆ ออกทางจมูก เหมือนเสียงทักทายกันว่า ไงเพื่อน ไม่ได้ดุดันเหมือนเสียงคำราม
นอกเหนือเรื่องเสียงแล้ว ในข้อมูลของเรายังมีนิสัยแปลก ๆ ที่น่าทึ่งของมันอีกนะคะ อย่างแรกนี่เหมือนหลุดมาจากหนังแอคชั่นเลย คือการล่าแบบทิ้งตัวดิ่ง
ครับผม
มีการบันทึกภาพเสือดาวทิ้งตัวจากกิ่งไม้สูง เก้า เมตร ลงมาตะครุบเหยื่อบนพื้น
พฤติกรรมนั้นสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของโครงสร้างร่างกายที่น่าเหลือเชื่อจริง ๆ ครับ มันต้องมีกระดูกและกล้ามเนื้อที่ทนต่อแรงกระแทกได้มหาศาล
อีกพฤติกรรมหนึ่งที่ดูขัดขัดกันคือ การกระดิกปลายหาง คือในขณะที่มันกำลังพรางตัวให้นิ่งที่สุด เพื่อซุ่มโจมตี มันกลับกระดิกปลายหางไปมาซะอย่างนั้น ไม่ทำให้เหยื่อรู้ตัวหรอคะ
นั่นเป็นสมมติฐานที่น่าสนใจมากครับ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง คือปลายหางของเสือดาวมักจะมีสีขาวเด่นชัด การกระดิกหางช้าๆ อาจเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของเหยื่อ ให้ไปโฟกัสที่การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ นั้น จนไม่ทันระวังตัวเสือดาวทั้งตัวที่กำลังคืบคลานเข้ามา
เหมือนเป็นกลลวงของนักมายากลเลยนะคะ ให้เรามองตามมือข้างหนึ่ง ในขณะที่อีกมือกำลังเตรียมกลของจริงอยู่
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ ซึ่งความสามารถของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะ มันว่ายน้ำเก่งมาก สามารถจับปลาหรือแม้กระทั่งต่อสู้กับจระเข้เพื่อแย่งซากอาหารก็เคยมีมาแล้ว
ความสามารถในการปรับตัวทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่มันน่าทึ่งมากนะคะ แต่มันก็ยังเทียบไม่ได้กับบททดสอบขั้นสุดยอดของการปรับตัว ปรากฏการณ์เสือดาวเมือง
ใช่ครับ โดยเฉพาะที่เมืองมุมไบประเทศอินเดีย
ที่นั่นมีประชากรมนุษย์หนาแน่นเป็น สิบ ล้านคน แต่กลับมีประชากรเสือดาวอาศัยอยู่ร่วมด้วย พวกมันทำไปได้ยังไงกันคะ
นี่คือจุดสูงสุดของความยืดหยุ่นทางพฤติกรรมที่ว่านั่นแหละครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองแทบจะ ร้อยแปดสิบ องศาเพื่อความอยู่รอด อย่างแรกเลยคือพวกมันเปลี่ยนนาฬิกาชีวิตตัวเองโดยสิ้นเชิง จากที่เคยหากินตอนกลางวันบ้าง กลางคืนบ้าง ก็กลายเป็นสัตว์กลางคืนเต็มตัว หรือ strictly nocturnal เพื่อหลีกเลี่ยงการเจอหน้ามนุษย์ให้ได้มากที่สุด
แล้วมันไปอยู่ที่ไหนในเมืองใหญ่แบบนั้นคะ
พวกมันเรียนรู้ที่จะใช้โครงสร้างของเมืองให้เป็นประโยชน์ครับ ใช้ท่อระบายน้ำเป็นอุโมงค์เดินทาง ใช้สวนรกร้าง หรือแม้จะดาดฟ้าอาคารเป็นที่หลบซ่อน
โห
พวกมันกลายเป็นเหมือนภูตผีแห่งป่าคอนกรีต ที่เคลื่อนไหวโดยที่แทบไม่มีใครสังเกตเห็น
แต่คำถามสำคัญคือ แล้วมันกินอะไรล่ะคะ ในเมืองไม่มีกวางให้ล่าแน่นอน
ถูกต้องครับ เมนูอาหารของพวกมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากการศึกษาด้วยการวิเคราะห์มูลของเสือดาวในมุมไบ พบว่าอาหารหลัก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพวกมันคือ สุนัขและแมวจรจัดครับ
โห กลายเป็นนักล่าสุนัขในเมืองไปเลย และสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นในข้อมูลของเราก็คือ พฤติกรรมเนี้ยมันดันไปสร้างบทบาทใหม่ทางนิเวศวิทยาให้พวกมันโดยบังเอิญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก การที่เสือดาวล่าสุนัขจรจัดเป็นอาหาร ได้ช่วยควบคุมประชากรสัตว์เหล่านี้ ซึ่งเป็นพาหะสำคัญของโรคพิษสุนัขบ้าไปในตัว
อ๋อ
กลายเป็นว่าเสือดาวกำลังให้บริการทางนิเวศ หรือ Ecosystem Service ให้กับเมืองมุมไบ โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ที่สัตว์ที่เรามองว่าเป็นผู้บุกรุก กลับกำลังช่วยแก้ปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญให้กับเมือง โอเคค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้มันน่าทึ่งมากๆ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ ดิฉันว่าเสือดาวคือบทพิสูจน์ที่มีชีวิตของความสำเร็จในการวิวัฒนาการจริง ๆ มันคือเจ้าแห่งการปรับตัวอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่เหมือนกล้องอินฟราเรดหรือแม้แต่ความสามารถในการเปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นนักล่าแห่งป่าคอนกรีต
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้สรุปปัจจัยแห่งความสำเร็จของมัน อาจจะแบ่งได้เป็น สาม ข้อหลักๆ คือ หนึ่ง ความเป็นเลิศทางสรีรวิทยา สอง ความยืดหยุ่นทางพฤติกรรมขั้นสุดยอด และสุดท้ายคือ ธรรมชาติที่รักสันโดษโดยพื้นฐานของมัน ซึ่งช่วยลดการเผชิญหน้าและความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นครับ
ก่อนจะจากกันวันนี้เรามีประเด็นทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันค่ะ มีข้อมูลหนึ่งที่ดิฉันว่ามันน่าสนใจมาก เขาบอกว่าเสือดาวสามารถรอดชีวิตได้แม้จะตาบอดไปหนึ่งข้าง
ครับผม
แต่สำหรับสัตว์กินพืชส่วนใหญ่ การสูญเสียตาหนึ่งข้าง ไปแทบจะหมายถึงความตายที่รออยู่ข้างหน้าเลยทีเดียว แค่นี้ก็สะท้อนความแตกต่างพื้นฐานระหว่างการมองเห็นของผู้ล่า กับผู้ถูกล่าได้อย่างชัดเจนแล้ว
แล้วมันยังมีอีกข้อมูลหนึ่งที่เชื่อมโยงกันครับ คือถ้ามนุษย์เราบังเอิญไปเจอเสือดาวแล้วจ้องตามันตรงๆ ส่วนใหญ่มันจะรู้ตัวทันทีว่าการซ่อนตัวของมันล้มเหลวแล้ว และมันจะเลือกที่จะหนีไป
อืม
คำถามทิ้งท้ายของเราในวันนี้ก็คือ ในโลกที่เราเฝ้ามองสัตว์ป่าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะผ่านกล้องดักถ่าย การท่องเที่ยวซาฟารี หรือแม้แต่สารคดี สายตาของมนุษย์ที่จับจ้องพวกมันอยู่ตลอดเวลานี้ ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและโอกาสรอดของพวกมันไปมากน้อยแค่ไหน การถูกมองเห็นกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อการล่องหนหรือไม่